สวัสดีค่ะ พบกับหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวง จะมาเปิดดวงด้วยไพ่องค์เทพ ค่ะสำหรับคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปีมะเส็งนะคะ เราจะมาเปิดดวงกันว่าแต่ละราศีนะคะดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็สำหรับสายมูที่อยากจะทราบว่าปีหน้าขอพรองค์เทพองค์ไหนแล้วปัง แล้วก็ชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกร ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ต้องสตรองมากๆกับเรื่องของการงาน เพราะว่าเป็นปีที่คุณอาจจะต้องมีบททดสอบนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน อาจจะมีหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาทำให้เรามี challenge แล้วก็ทำให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้น และจะประสบความสำเร็จค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ถือว่าคุณมีทั้งโชคแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะสำหรับคนที่คิดจะลงทุนอาจจะต้องนะคะ เรียนรู้บริหารจัดการในเรื่องของการเงินและการลงทุนให้ดีนะคะ ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่จะมีโชคลาภในเรื่องของรายได้แล้วก็เงินพิเศษเข้ามาด้วยค่ะความรักนะคะสำหรับชาวราศีมังกร คนโสดนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้แล้วก็กำลังเปิดใจนะคะสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของการสร้างฐานะมากกว่าสำหรับสุขภาพร่างกายของชาวราศีมังกรนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการปวดกระดูกนะคะ ปวดกล้ามเนื้อระวังในเรื่องของกระดูกขาสำหรับสายมูนะคะ เน้นในเรื่องของการขอพร องค์ปู่พญานาคนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปไหว้พระนะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทำบุญไหว้พระเก้าวัดในช่วงต้นปีจะเป็นการเสริมดวงได้ดีมากๆเลยค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมค่ะ เรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เรื่องการงานถือว่าปังมากๆ ดาวแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ มีตำแหน่งใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราชการ งานต่างประเทศนะคะ จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือจึงทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จจริงๆในปีนี้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีกุม ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดาวการเงินมีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์นะคะ งานบริการต่างๆ หรือว่าสายลงทุนก็ถือว่ากลับมาฟื้นคืนและดีขึ้นในปีนี้ แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้เงิน เพราะว่าอาจจะมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะมากเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกุม คนโสดนะคะ ก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่กำลังที่จะได้ move on เริ่มต้นกับความ ความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เราจะได้เริ่มต้นความรักที่ดีขึ้นนะคะ เปิดใจแล้วก็ลองเรียนรู้นะคะ จะทำให้คุณมีความสุขกับความรักครั้งใหม่ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีข่าวดีกับคนที่คุณรัก มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ แล้วก็สร้างครอบครัวนะคะ มีความมั่นคงในครอบครัวมากขึ้น สุขภาพร่างกายของชาวราศีกุมนะคะ ถือว่าเป็นปีที่กำลังฟื้นตัว จากปีที่ผ่านมาคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ปีนี้ก็ทำให้คุณมีสุขภาพกายที่ดีขึ้น สุขภาพใจดีขึ้น ระวังเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการปวดหลัง การปวดกล้ามเนื้อนะคะ สำหรับสายมูนะคะ หมอจุ๊มแนะนำให้ไหว้ขอพร พระนารายณ์ แล้วก็พระยาครุฑ เพื่อเสริมในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของการเงินโชคลาภค่ะ ราศีมีน ดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะ เรื่องของการงาน ปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีมีนอาจจะต้องนะคะ เรียนรู้มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความกดดันกับงานใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับมอบหมายนะคะ ต้องใช้สตินะคะ มีความรอบคอบในการทำงาน รวมทั้งในเรื่องของการสื่อสาร การประสานงานกับคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ปีนี้เป็นปีของการบริหารแล้วก็เป็นปีที่อาจจะต้องนะคะ เก็บออมนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน มีโอกาสในเรื่องของการเงินรายได้ใหม่ๆนะคะ มีช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการเงิน แต่ว่า สภาวะหนี้สิน สภาวะของค่าใช้จ่ายก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความกังวลใจค่อนข้างมากค่ะ ความรักสำหรับชาวราศีมีนนะคะ คนโสดนะคะ ต้องบอกได้เลยว่ายังเป็นช่วงที่อยู่กับตัวเองอาจจะยัง move on กับความรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาแต่ต้องเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน แล้วก็การเรียนรู้ในเรื่องของความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าความรักของคุณมีความมั่นคง แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไม่มีเวลาหวานชื่นหรือไม่มีเวลาโรแมนติกกัน อาจจะต้องให้เวลามากขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะของชาวราศีมีน ระวังในเรื่องของการปวดศีรษะนะคะ ปวดไมเกรนนะคะ หรือว่าพักผ่อนน้อยนะคะ แนะนำในเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ สายมูนะคะ เน้นในการไหว้ขอพรพระประจำวันเกิดนะคะ มีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเป็นการเสริมดวง แล้วก็เสริมพลังทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ การงานนะคะ อาจจะเป็นจังหวะปีที่คุณอาจจะมีความตื่นเต้นกับเรื่องของการงานนะคะ โดยเฉพาะเจอคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้กับคนใหม่ๆที่เราจะต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังว่าคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณมี toxic นะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ แต่ดาวการงานจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ขอให้โฟกัสอยู่กับงาน แล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับงาน จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ จะมีโอกาสนะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการเงิน จะมีดวงทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของการลงทุน แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คุณระวังในเรื่องของการลงทุนและมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่ามีดาวที่เกี่ยวข้องกับคนหลอกลวงขึ้นมาด้วยนะคะ ยังไงก็มีความรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีเมษ คนโสดนะคะ มีคนที่เข้ามาอาจจะเป็นความรักทางไกล ความรักต่างวัยนะคะ แต่ว่าจะต้องดูด้วยว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะ เขาเป็นคนโสดจริงๆหรือเปล่า หรือว่ายังมี เขาเรียกว่าความสัมพันธ์กับคนรักเก่าๆอยู่ด้วยนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนที่ไม่คุยอยู่แล้วนะคะ ต้องระวังในเรื่องอารมณ์ ระวังในเรื่องทิฏฐินะคะ แล้วก็คำพูดนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ สุขภาพร่างกายของชาวราศีเมษนะคะ ต้องระวังในเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ระวังโรคเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษนะคะ แล้วแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโรคต่างๆด้วยค่ะ สายมูนะคะ หมอจุ๊บแนะนำนะคะ เน้นในเรื่องของการทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ การไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญเป็นประจำเพื่อเสริมดวงค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวการงานของคุณต้องบอกได้เลยว่าปีนี้ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนนะคะ โยกย้ายนะคะ การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนะคะ เราก็มีงานใหม่ๆที่มี challenge มากๆนะคะ อาจจะได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถือว่าจะได้ทดสอบนะคะ ความสามารถในเรื่องของการงาน มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานสูงมากนะคะ ต้องมีความ active แล้วก็ต้องมีความตื่นตัวในเรื่องของการงานมากขึ้น และจะประสบความสำเร็จค่ะเรื่องของการเงินนะคะ ปีนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นปีที่นะคะ เข้มข้นมากๆ เพราะว่ามีดาวแห่งโชคลาภนะคะ มีดวงชะตาในเรื่องของการเงิน มีช่องทางรายได้ใหม่ๆขึ้นมานะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะคะ กับเรื่องของคนรอบข้าง แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้เงินเกินมือนะคะ จะทำให้คุณมีสภาวะความเครียด แล้วก็จะกลายเป็นหนี้สินได้นะคะ เรื่องของความรักนะคะ คนโสด บอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่ปังมากๆค่ะ คุณเป็นคนที่เนื้อหอมมากๆนะคะ ต้องระวังคนที่เข้ามานะคะ อาจจะรถไฟชนกันนะคะ ต้องบริหารจัดการความรักดีๆด้วยค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจนะคะ ระวังไม่มีเวลาให้กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคำพูดนะคะ อาจจะต้องถนอมน้ำใจกันสักนิดนึงค่ะ สุขภาพร่างกายของชาวราศีพฤษภนะคะ ระวังนะคะ อ่า เป็นลมนะคะ หน้ามืดนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการดูแลตัวเอง แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ สายมูนะคะ เน้นในการทำบุญในการให้ชีวิตสัตว์นะคะ เช่นปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ไหว้ขอพร พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะ และพระแม่กาลี เพื่อเสริมในเรื่องนะคะ บารมีอำนาจแล้วก็ความสำเร็จในดาวการงานค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ดาวในเรื่องของการงานนะคะ จะมีดาวผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้คุณผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ แต่ต้องบอกได้เลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณอาจจะต้องเจอบททดสอบนะคะ เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความกดดันนะคะ อ่า ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีสมาธิในการทำงานจะทำให้คุณมีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากๆจริงๆค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะ ดวงในเรื่องการเงินปีนี้เป็นปีที่นะคะ อาจจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน ยังไม่เหมาะกับการลงทุนใหม่ๆ โดยที่ขาดประสบการณ์นะคะ แล้วก็ไม่มีความรู้นะคะยังทำธุรกิจเดิมๆไปได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ควรเสี่ยงแล้วก็ อ่าควรจะต้องศึกษานะคะ หาข้อมูลในการลงทุนด้วยค่ะ ความรักนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่อยากอยู่กับตัวเองนะ คน คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ยัง อ่า move on กับความรักนะคะ ความรู้สึกเดิมๆไม่ได้ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่มีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะคะ อ่า ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ค่ะ มีเวลาต้องปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะสุขภาพร่างกายนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนต้องระวังนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับดวงตานะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ อ่า การพักผ่อนต่างๆด้วยนะคะ สายมูนะคะ เน้นในการไหว้ขอพรพระประจำวันเกิดนะคะ การสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ ไหว้ขอพรพญานาคแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ดวงชะตาในเรื่องของการงานของคุณในช่วงต้นปีนะคะ อาจจะค่อนข้างกดดันนะคะ มีงานใหม่ๆที่มีการแข่งขันสูงขึ้นนะคะ เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้เรามีความท้าทาย แต่ช่วงกลางปีไปแล้วนะคะ จะเป็นจังหวะที่คุณประสบความสำเร็จในดาวการงาน คนที่คิดที่จะหางานใหม่ แล้วก็เริ่มต้นงานใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงงานจะทำให้คุณนะคะ ได้งานที่ดีแล้วก็มีผลตอบแทนที่ดีขึ้นค่ะ การเงินนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นจังหวะที่ดีในปีนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินกับคนรอบข้าง การเงินการลงทุนนะคะ ก็ต้องรอบคอบนิดนึง เพราะว่ามีดาวมีโชค แต่ว่ามีเรื่องเสียหายในเรื่องการเงินด้วยนะคะ ความรักสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คนโสดนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเนื้อหอมมากๆค่ะ มีคนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นคนในฝันเข้ามาด้วยนะคะ แต่ต้องเปิดใจแล้วก็ปรับในเรื่องของเคมีจะทำให้ได้เรียนรู้กับรักครั้งใหม่ได้ดีค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักดีอยู่แล้ว แต่ว่าระวังเรื่องอารมณ์ ระวังในเรื่องของคำพูดจะทำให้ผิดใจกันได้ค่ะ สุขภาพร่างกายชาวราศีกรกฎนะคะ ระวังเรื่องของกระเพาะอาหาร แผลในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็เรื่องของภูมิแพ้นะคะ สำหรับสายมูนะคะ ทำบุญเสริมดวงโดยการไหว้ขอพรพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีเพื่อเสริมในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วยค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นที่น่าจับตามองมากๆนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ จนทำให้คนรอบข้างอาจจะนะคะ มีสภาวะของการอิจฉาริษยาอยู่บ้างนะคะ ถือว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จในเรื่องของการงานสูงมาก มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะต้องทำงานด้วยความรอบคอบแล้วที่สำคัญนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ กับเพื่อนร่วมงานถือว่านะคะถ้าเรา สร้างความสัมพันธ์มีสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานก็จะทำให้เราทำงานได้ราบรื่นขึ้นค่ะ เรื่องของการเงินนะคะชาวราศีสิงห์ดาวการเงินต้องบอกได้เลยว่ามีดาวแห่งโชคลาภนะคะ มีช่องทางในเรื่องของการเงิน อาจจะมีรายได้ใหม่ๆนะคะ มีจ็อบหรือว่ามีรายได้เสริมนะคะทำให้มีการเงินมากขึ้นนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็การลงทุนอาจจะต้องระวัง เพราะว่าถ้าใจร้อนนะคะ แล้วก็ขาดประสบการณ์ อาจจะทำให้ต้องเสียเงินนะคะ แล้วก็รอบคอบในเรื่องของการใช้เงินและการลงทุนด้วยค่ะสำหรับดาวความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดต้องบอกได้เลยว่าสุดปังนะคะ มีโอกาสในเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะ เป็นปีแห่งการบริหารความรัก แล้วก็เริ่มต้นที่จะ เริ่มความสัมพันธ์กับความรักครั้งใหม่ได้ดีมากขึ้นแต่ว่าต้องใจเย็นแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กับคนรักที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกได้เลยว่ามีความรักมีความเข้าใจกันแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะคนรักของเราอาจจะหึงหวงเราแล้วก็อาจจะคอยตามเช็คเราสักนิดนึงนะคะสุขภาพร่างกายนะคะต้องระวังโรคประจำตัวนะคะระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับการปวดท้องนะคะกระเพาะอาหารแล้วก็ระวังแผลในกระเพาะอาหารค่ะสำหรับสายมูเน้นในเรื่องของการทำบุญตามมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลสงฆ์นะคะไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดาวการงานของคุณต้องบอกได้เลยว่าเป็นปีที่ต้องมีความรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการงานนะคะระวังในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ความเข้าใจผิดนะคะกับคนที่เราทำงานด้วยนะคะทำงานต้องใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสตินิดนึงจะทำให้คุณทำงานได้ราบรื่นขึ้นค่ะดาวเรื่องของการเงินนะคะปีนี้เป็นปีที่ต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบในเรื่องของการใช้เงินนะคะการลงทุนต่างๆสำคัญคืออาจจะต้องระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์มิจฉาชีพแล้วก็ระวังเรื่องของคดีความด้วยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกันคนโสดนะคะคนที่เข้ามาใหม่ๆคุณต้องเช็คดูดีๆด้วยว่า เขายังมีความสัมพันธ์กับคนเดิมๆนะคะระวังรักซ้อนแล้วก็ระวังเราจะเข้าไปเป็นมือที่สามนะคะของคนที่เราคุยด้วยคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะต้องระวังในเรื่องของคำพูดเป็นพิเศษนะคะอย่าใจร้อนนะคะต้องใจเย็นๆนะคะแล้วมีปัญหากันก็ต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกันสุขภาพร่างกายของชาวราศีกันนะคะระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะโรคเลือดนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของโรคประจำตัวค่ะสำหรับสายมูนะคะหมอจุ๊บเน้นในเรื่องของการทำบุญบริจาคโลงศพเติมน้ำมันตะเกียงนะคะการให้ชีวิตสัตว์นะคะการไหว้ขอพรนะคะองค์พระพิฆเนศนะคะพระแม่ศรีอุมาเทวีเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็อำนาจวาสนาบารมีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวในเรื่องของการงานนะคะปีนี้เป็นปีที่คุณเป็นที่น่าจับตามองมากๆต้องบอกได้เลยว่านะคะเป็นปีแห่งความ popular นะคะคุณจะเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะกับตัวการงานของคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้พัฒนาตัวตนในเรื่องของการงานนะคะ คนที่กำลังมองหางานใหม่ๆ สายงานใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารต่างๆ จะเป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น เรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีตุลปีนี้ต้องบอกได้เลยว่าการเงินสะพัดมากๆนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเงินมีรายได้นะคะแล้วก็ช่องทางทางด้านการเงิน แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็การเงินที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะคะ การเงินการลงทุนต่างๆ ต้องมีความรอบคอบแล้วก็มีประสบการณ์ก่อนถึงจะลงทุนได้นะคะ เรื่องของความรักคนโสดนะคะก็เป็นปีที่ popular ด้วยเหมือนกัน มีคนที่เข้ามานะคะให้เลือกต้องบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีสวยหล่อเลือกได้นะคะ แต่ต้องค่อยๆเริ่มเรียนรู้นะคะ ความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาด้วย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องอาจจะทำให้คู่ของเราน้อยอกน้อยใจได้ค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ต้องระวังนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นประสาทนะคะ เส้นโลหิตต่างๆนะคะ ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของระบบประสาทต่างๆค่ะสำหรับสายมูนะคะ เน้นในเรื่องของการทำบุญนะคะ สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ โดยเฉพาะคาถาชินบัญชรเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะทำบุญบริจาคโลงศพ ไหว้ขอพรศาลหลักเมืองเพื่อเสริมดวงในช่วงต้นปีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สำหรับดาวของการงานนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นปีที่พิสูจน์ตัวตนมากๆนะคะ คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน แต่การงานปีนี้ The Show Must Go On ค่ะ อาจจะเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องประสานงานกับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะคะ ปีนี้เป็นปีที่คุณอาจจะต้องมีความมั่นใจ แล้วก็มีความเชื่อมั่น เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องเชื่อว่าประสบความสำเร็จแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้แน่นอน การเงินของราศีพิจิกนะคะ อ่าเป็นปีที่อาจจะมีการลงทุนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมองหาธุรกิจใหม่ๆ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆค่ะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการลงทุนกับช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆด้วยค่ะ จะมีโอกาสในเรื่องของอ่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ซื้อบ้านในปีนี้นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยค่ะ ความรักนะคะของชาวราศีพิจิก คนโสดนะคะ อาจจะได้กลับมานะคะ พูดคุยกับคนเก่าๆนะคะ แล้วก็ได้เจอนะคะกับความรักทางไกล ความรักต่างวัยนะคะ ก็น่าสนใจเลยค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ความเป็นตัวตน อาจจะทำให้ความรักไม่ค่อยมีความเข้าใจกัน มีอะไรก็ปรับความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระวังในเรื่องของเส้นเลือดนะคะ ระวังในเรื่องของการปวดกระดูกปวดหลังนะคะ การเสริมดวงนะคะ ทำบุญโดยการนะคะ หมั่นสวดมนต์นะคะ มีโอกาสทำบุญตักบาตรนะคะ การไหว้ขอพรพญานาคเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวการงานของคุณต้องบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยแต่ว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ เป็นปีที่คุณต้องมีความแอคทีฟมีความกระตือรือร้นกับงานนะคะ ต้องแสดงผลงานแล้วก็มีความเป็นตัวตนในเรื่องของการงานสูงนะคะ ต้องใช้สมาธิสูงมากๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองในเรื่องของการงานค่ะ การเงินนะคะ คุณมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสในเรื่องของความรู้ความสามารถที่จะทำให้มีรายได้ใหม่ๆนะคะ คนที่มองหาธุรกิจใหม่ๆ หรือคนที่อยากทำธุรกิจก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะคะ การเดินทางไกลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะทำให้คุณมีช่องทางในเรื่องของการเงินมากขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคนโสดนะคะ ปีนี้อาจจะได้ลงใจนะคะ หรือมีโอกาสกับความรักครั้งใหม่ แต่ว่าต้องเปิดใจนะคะ เพราะว่าอาจจะเจอคนที่ใหม่ๆ ที่อาจจะเราอาจจะไม่ได้เคยพบเจอมาเลย แต่เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ดีต่อใจค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เจอคนรักที่ดีเป็นกำลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำให้ทุกปัญหาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังในเรื่องของกระดูกปวดกระดูกปวดหลังแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อค่ะ สายมูนะคะ เน้นในการการไหว้ขอพร พระศิวะ และพระแม่ลักษมีเพื่อเสริมสมาธิ แล้วก็เสริมดวงโชคลาภและความรักค่ะนะคะ สำหรับสายมูนะคะ ฝากติดตามหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงด้วยนะคะ ในช่องทางนี้ด้วยค่ะ